<laughs> โอเคกี่โมงละตอนนี้ก็ห้าทุ่มกว่าๆคือไส้แคะเอ้ยจุดแดงคือไส้ขาว เมื่อกี้พูดห้าทุ่มเหรอเมื่อกี้พูดห้าโมงนี่เมื่อกี้พูดห้าโมงไม่ใช่เหรอฉันพูดห้าทุ่มตรงไหนฉันพูดห้าโมงนี่เตงบอกว่า MOLLY ผิดเหรอ MOLLY บอกว่า MOLLY พูดห้าโมงก็ห้าโมงดิ พวกนายเนี่ยหูหลอนหูหลอนกันหมดแล้วเอางี้ถ้าฉันพูดคำว่าฉันพูดคำว่าห้าโมงพวกนายต้องเข้าดิสมาแล้วก็พิมพ์ว่า MOLLY คือพระเจ้าที่น่ารักที่สุดเก่งกาจที่สุดในโลกโอเคไหมแต่ถ้าหากว่าฉันพูดคำว่าห้าทุ่มจริงๆฉันจะฉันจะโพสทวิตเตอร์ว่า มันเป็นหมาปลอมก็ได้ คลิปเรียบร้อยแล้วดิสเดี๋ยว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  นี่เนี่ย <laughs> อ่าไหนอะโอเคกี่โมงละตอนนี้ก็ห้าทุ่มกว่าๆขอดู อืมโอ้ยจู่ๆอากาศข้างนอกก็เริ่มสวยงามขึ้นมาช่องแชทโอ้ยช่องแชทพิมพ์อะไรกันมองไม่เห็นแป๊บนึงแป๊บนึงขอดูดน้ำก่อนมองไม่เห็นอืม ให้โยเกิร์ตสตรอเบอรี่อร่อยมากว้าวไปหัวลงทวิตเตอร์เดี๋ยวนี้อ้า มันมัน หมาปอมปอม อันนี้ดาวยัง โพสแล้ว ไม่เชื่อก็ไปดูเชื่อ โพสแล้ว ทำให้ก็เด็กแค่นี้ก็ไม่เว้นว่างไม่ปล่อยกันเลยโห ก็แค่ดีลแป๊บแป๊บ ดีลแป๊บเดียวที่ดีลแบบไม่ถึงห้าวิ จริงจังกันไปได้ ผู้นายจริงจังกับเรื่องอะไรเนี่ยฮะ